สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับเกนนารุมิ Future Sight หรือว่าดวงเนตรแห่งอนาคตประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในเกม Kaiju No. 8 The Game นะครับซึ่งผมก็สุ่มได้นารุมิเป็นที่เรียบร้อยนะนารุมิชุดสูทที่เป็น เนตรแห่งอนาคตนะครับผม สูตรไคจูหมายเลขหนึ่งนะครับผมนารุมิเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากนะครับแล้วก็ผมปั้มมาเต็มแล้วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลเวล100ตรงนี้นะครับผมเลเวลไอของอาวุธประจำตัว ที่ปลดมาเป็น C1 นะครับผม C1 แล้วก็เลเวลเต็มตรงนี้และก็ unit part ครับบอกเลยว่าตึงจัดนะครับผม ATK เป็นฟันแก้วนะ ATK cri rate speed นะครับไปเดี๋ยวไปรีวิวกันนะครับว่า ตัวนี้มี skill ความสามารถอะไรบ้างแล้วก็ตัวมันโหดขนาดไหนติด top meta หรือเปล่านะครับผมไปดูกันครับ
Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกม ร้านชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth ทั้งถูกและคุ้ม ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับแพ็กฟรี 1 แถม 1 และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด 25%และยังมีช่องทางการเติมที่หลากหลาย ใหม่ ช่องทางการเติมผ่าน S Pay Later ที่นี่ที่เดียวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น
อ่ะนารุมินะครับพอดี skill เนี่ยผมยังไม่ได้อ่านเลยนะยังไม่ได้อ่านแต่อัพ skill มาเต็ม8หมดแล้วนะครับผมเต็ม8หมดแล้วทีนี้มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม วันนี้ครับผมมี ข้อมูลดีๆมานำเสนอนะครับผมนั่นก็คือข้อมูลจากน้องอมาย นะครับนี่เลยนะครับผมน้องอมายนะครับทำช่อง TikTok อยู่บอกเลยว่าตึงนะครับผมนี่ผมให้น้องส่งมาให้ที่ Discord นะมาดูกันว่าเกนนารุมิแนวทางการเล่นด้วย basic stat แล้วก็ skill ของสวมใส่มีจุดเด่นอะไรมาดูกัน อันนี้ก็คือโจมตีแรกนะยิ่งล่วงรู้นะโจมตีปกติสร้างความเสียหายประเภทยิงนะแก่ไคจูเดี่ยวคิดจากพลังโจมตีของตน 110% นะครับนี่คือ skill แรก skill ที่2นะครับ skill โอ้โหนี่ซูมไม่ได้นะครับ skill ฟันก้องสถานนะ Booming Slash นะครับผมสร้างความเสียหายประเภทฟันและยิงแก่ไคจูเดี่ยวคิดจากพลังโจมตี 214% เมื่อไคจู คอแตกนะครับผมก็คือ take down นั่นแหละจะฟื้นฟู SP 1แล้วก็แต้ม skill ด้วยก็คือ โอ้โหบอกเลยว่าถ้าเผยคอมาได้ฟื้นฟู SP 1นี่เท่ากับใช้ skill นี้ฟรีนะครับใช้ skill นี้ฟรีเลยเพราะว่า skill นี้เสีย SP 1เหมือนกัน Follow up ครับก็โจมตีฟันและยิงนะฟันและยิงเลยนะครับให้ damage 154% แล้วก็ Create Opportunity โอกาสสร้างขึ้น skill ติดตัวนะครับ skill ติดตัวเมื่อพันธมิตรไคจูอยู่สถานะเห็นทะลุนะครับจะมอบ buff ความเสียหายเพิ่มขึ้น 33% เป็นเวลา2 turn ให้กับผู้โจมตีนั้นนะครับผม ต่อมาครับอันนี้ ultimate skill นะครับท่าไม้ตายนะครับกระบวนท่า กระบี่ปืนแบบหน่วยรบหมายเลข6นะครับดาบ7ง่ามโอ้โหเอาเรื่องจัดผมยังไม่เห็นเลยนะว่า มันจะเป็นยังไงนะยังไม่เคยลองใช้จริงนะครับผมก่อนโจมตีมอบสถานะเห็นทะลุนะครับ Seen Through ให้กับไคจู1ตัวจากนั้นสร้างความเสียหายประเภทฟันและยิงนะคือตัวนี้มันดีตรงที่มันได้ทั้งฟันและยิงนะครับผมคิดจากพลังโจมตี 478% เลยนะแล้วก็เห็นทะลุเนี่ยสถานะเห็นทะลุเนี่ยก็คือจะหลังจากพันธมิตรโจมตีไคจูสถานีครบ 5 ครั้งสถานะเห็นทะลุจะลบออกและจะทำลาย PLT แบบสุ่ม 3 จุดนะครับ PLT แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับผมการโจมตีอยู่ในสภาพ แกนเปิดกลางเผยนะครับจะไม่นับรวมในการโจมตีที่ใช้ปลดสถานะนะหากไคจูตัวใหม่จะได้รับสถานะเห็นทะลุนะครับผมและไคจูตัวเดิมที่มีสถานะนี้อยู่จะถูกลบสถานะทันทีนะครับผมก็คือเดี๋ยวไปดูของจริงกันนะครับผมมันค่อนข้างที่จะตึงเลยสำหรับอันนี้นะใช้ ulti ได้เรื่อยๆนะครับผม skill ติดตัวนะครับควบคุมระยะสมบูรณ์นะเมื่อเริ่มต้น wave นะครับจะได้รับ buff อัตราชาร์จ ultimate gauge 100% เป็นเวลา2 turn จะรีเมื่อเริ่ม wave ใหม่เสมอนะครับผมคือเริ่มต้น wave มายังไงก็ได้ใช้ ulti แน่ๆแหละครับ แน่ๆแหละครับ2 turn นะครับผมโกงมาก แล้วก็ดวงตาแห่งการล่วงรู้นะครับผม เมื่อโจมตีไคจูที่มีพลังชีวิตเหลือ 80% หรือน้อยกว่าจะเพิ่มอัตราคี 20% นะครับผมเพราะฉะนั้นเซตฟันแกวนี่ดีมากนะครับแล้วก็หาเซตหาออฟ crit rate กับช่องตรงกลางนะครับผมบอกเลยว่าตึงนะครับผมเพราะว่าบวก 20% นะ อ่ะต่อไป ผลแห่งการสะสมนะทุกครั้งที่หน่วยนี้ทำลายหลอดเบรกจะได้รับ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4% สะสมสูงสุดได้5ขั้นนะครับผมอันนี้คือ passive ติดตัวตอนที่ปลด level cap ขึ้นมานะปลด level cap เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ฮะปลด level cap ก็คือเนี่ยแหละฮะตรงนี้นะ เห็นไหมอันนี้ที่แปลไปก็คือตรงตามนี้เลยนะปลด level cap นะครับต้อง level 80 ขึ้นมาก่อนนะครับถึงจะปลดหมดนะครับผมตรงนี้ มาดูกันต่อ ปึ๊บ อ่ะอาวุธแนะนำนะครับก็จะมีพวกของนารูมิกันเองเนี่ยแหละแต่ว่าอาวุธประจำตัวก็โอเคนะครับเพราะว่าเพิ่มความเสียหาย critical 48% ทุกครั้งที่สวมใส่โจมตีไคจูสถานะแก่นกลางเปิดเผยจะมอบ buff อัตราทะลวงป้องกัน 4% กับหน่วยนั้นสะสมได้สูงสุด 3 ชั้นหลังจากหน่วยนั้นสวมใส่ใช้ skill ต่อสู้มอบ buff ความเสียหายโจมตีประเภทยิง 15% มีผลต่อเนื่อง2 turn นะครับผมให้โฟกัสตรงนี้แต่จริงๆนารูมิ อันแรกของมันอาวุธประจำตัวอันแรกที่ไม่ใช่ชุดเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมี damage slash กับ damage ยิงนะครับผม บอกเลย Ultimate Gauge Charge Rate 10บวก 13%ต่อเนื่อง 2 turn ด้วยนะ ก็ค่อนข้างดีแต่ว่าผมชอบอาวุธประจำตัวเพราะว่าผมสุ่มได้มันมานั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็คือถ้าปลด C2 ได้ อันนี้น้องเขาจะเรียกว่า N2 นะครับ ก็คือได้ตัวซ้ำมาแล้วก็ไปเพิ่มศักยภาพให้มันนะครับ ในที่ได้ตัวซ้ำนั่นแหละ เออนะครับ ก็กลยุทธ์ไม่มีวันแตกพ่ายนะ เมื่อโจมตีไคจูที่มีสถานะเห็นทะลุนะครับ มอบ buff ตัวคูณความเสียหายกับศัตรูที่ต่อสู้อยู่ 25%นะ ให้กับตนเองสูงสุด 3 ชั้นเลยนะ โคตรโคตรโกงอะ่ะ คือ N2 หรือว่า C2 เนี่ยโกงมากนะครับ ต่อไป N4 ครับ ก็การบุกตะลุยเชิงรุกนะ เมื่อโจมตีไคจูอยู่ในสถานะแก่นกลางเปิดเผยหรือ core expose ขึ้นมานะครับ เพิ่มอัตราทะลวงป้องกันนะครับ หรือ defense pen rate นะครับ pen damage pen นั่นแหละ 24%เลยนะ แล้วถ้าเกิดเป็น N6 นะครับไพ่ตายแห่งความทรหด หลังจากใช้ ulti จะเร่ง action ขึ้น 50%โอ้โหคือแบบว่าใช้ ulti เสร็จแบบลุยต่อเลยนะครับผม อ่ะ ส่วน N1 นะครับ ความภาคภูมิที่ท่วมท้นนะ หลังจากใช้ skill การต่อสู้เติมเกจ ultimate ให้กับตัวเอง 30 และกลายเป็น 90 เพราะพื้นฐานมี 60 อยู่แล้ว คือถ้าเกิดปลด N1 ได้นะครับผม คือตัวซ้ำอ่ะ มันจะใช้ ulti ต่อทันทีเลย คือแบบโกงมาก โกงมากอันนี้ คือใช้ ulti ได้เรื่อยๆนะครับ คือปลด N1 ก็โหดแล้วนะครับผม ก็เรียกได้ว่าโหดแล้วอ่ะแล้วก็เซตอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นฟันแกวกับลิซาร์ดนะลิซาร์ดมันจะเพิ่มอัตราคีนะครับ ส่วนฟันแกวจะเพิ่มความเสียหาย critical ซึ่งผมใช้ฟันแกวเพราะว่ามันจะมี skill ติดตัวที่สามารถ เพิ่มอัตราคีให้ตัวเองได้อยู่แล้วนะ เมื่อเจอ ศัตรูที่เลือดมากกว่า 80%นะครับผม ไอ้เลือดต่ำกว่า 80%พูดผิด มันก็จะเพิ่ม อัตราคี20%อยู่แล้วนะ ก็ไปหาในเซตเอาอ่ะทีมที่แนะนำนะครับ ทีมที่ดีที่สุดปัจจุบันในเกมด้วยนะ ตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้มีมีนาเข้ามาแล้ว ยังไม่รู้ว่า tier จะเปลี่ยนเป็นมากน้อยขนาดไหน แต่ทีมที่ดีที่สุดแน่นอนครับ ผมก็ใช้ทีมนี้อยู่นะครับผมมีทุกตัวเลยนะครับ ก็เป็นนารุมินะครับ มี โฮชินะ แล้วก็เชสเตอร์ แล้วก็ ตัวพี่คิโครุชื่ออะไรนะ ดูชื่อกัน
ここからですね。
สักอะไรวะ เดี๋ยวนะ ขอชื่อใหม่สากัน เออสากัน ชื่อสากันนะครับผมสากันตรงนี้ นะทีมรองลงมาก็จะเป็นพวกตัว sup ทั้งหลายนะครับผมรองลงมาก็จะเป็นตัว sup ทั้งหลายเนาะเออโอเค ประมาณนี้สำหรับนารุมินะ สำหรับนารุมิอ่ะเดี๋ยวมารีวิวแบบทีมจัดหนักจัดเต็มกันเพราะว่าผมอัพ skill มาครบแล้วนะ อัพมา 8 เลยเพราะว่าไปต่อไม่ได้นะครับ ติดเรื่องไคจู core นะครับ core material ไม่มีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ผมปั้นมาแล้วก็นี่คือบทใหม่ patch ใหม่นะครับ main story เดี๋ยวผมเล่นผ่านไลฟ์นะครับ ทุกอย่างผมจะเล่นผ่านไลฟ์หมดเลยนะครับผม French หรือว่า Trial หรืออะไรต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับ patch ใหม่ผมจะเล่นในผ่านไลฟ์นะครับ แต่วันนี้ เราไปรีวิวนารูมิก็อ่ะเล่นเฟนให้ดูก็ได้นะครับเล่น 1 2 3 4 ให้ดูเลยก็ได้ว่าตัวมันโหดขนาดไหนนะเอาทีมที่ดีที่สุดไปเล่นเลยนะครับผมก็จะมีนารูมิตัวใหม่นี่นะครับและก็เขาจะให้ guest ที่เป็นมีนะร่างขี่เสือมาด้วยแต่ว่าเรายังไม่ใช้นะครับผมจริงๆก็ตัวมันโหดมากนะครับผมแต่ไว้ก่อนนะครับเราเล่นทีมที่ดีที่สุดนะตอนนี้ก่อนก็คือทีมนี้นั่นเองนะครับผมเอาไปกันนะครับจริงๆเชสเตอร์ buff ให้นารูมิก็ได้นะครับผม บอกเลยว่าตึงนะครับผม แล้วก็อ๋อเดี๋ยวผมให้ดูของนารูมิผมเป็นนิดนึงแล้วกันจะได้อธิบายแบบทีเดียวนะ อ่ะของนารูมิผมตอนนี้นะครับคือใส่เป็นฟันแก้วนะฟันแก้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีส้มหมดนะครับจะเพิ่ม
実力を示し。
ATK 46% นะครับ The Key Damage 54% เลยนะแล้วก็ ก่อนหลัง ultimate ไปจะเพิ่ม damage 25% ให้กับผู้สวมใส่นะครับผมแล้วก็ออฟที่ใช้ก็คือต้องเป็น ATK เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะแล้วก็เป็น cri rate นะครับ cri rate นี่มา 19% นะครับผมเพราะว่าต้องให้ อันนี้จะเพิ่มศักยภาพของ cri damage เป็นเซตแต่ว่าในตัวเซตอะต้องเอาหา cri rate นะเพราะว่ามันจะได้ ติด cri นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ลิซ่านะถ้าใช้ลิซ่าตรงนี้หา cri damage ก็ได้นะมันจะสลับกันนะครับผมแล้วก็ speed ผมหามาได้20เลยนะครับผมโอ้โหอันนี้คือแบบ คือเปิดก่อนได้เปรียบแน่นอนหรือเปิดก่อนได้ปูดก็ไม่รู้นะครับผมส่วนอาวุธก็อย่างที่บอกก็คืออัพมาเต็มแล้วนะสำหรับ อาวุธเฉพาะประจำตัวนะครับผม ตรงนี้ผมไม่ได้อัพ N เพิ่มนะครับว่ายังไม่มีตัวซ้ำนั่นเองนะครับตรงนี้ส่วนเลเวลก็อัพเต็มแล้วนะครับโอเคมาลุยกัน เอาไล่เฟียนไปเลยดีกว่านะครับผมเอาเป็นทีมที่ผมจัดตะกี้นี้นารุมินะครับเชสเตอร์แล้วก็ โฟชินะสกันไปลุยกัน นารุมิผมสุดท้ายต้องแลกเอา อาวุธมันมาสุ่มไม่ออกเลย เอาเรื่องแต่เชสเตอร์ผมเปิดก่อนอยู่นะ
プラン変更だ。
เชสเตอร์ผมเร็วมากนะครับจังหวะนี้ buff มาครับ นี่ฮะนารุมิฟาดไปปึ๊บได้ ulti เลยครับ
そこ邪魔です、隊長。
แทบจะได้ ulti เลยครับดูสังเกตได้ เนี่ยได้ ulti ละ เข้า turn มาได้ ulti เลย
未来が。
โหดมากไปครับ ฟีบปุ๊บมีทั้งยิงมีทั้งฟันครับ มีทั้งยิงมีทั้งฟัน
僕がやる。
เพราะฉะนั้นเป็นตัวตีบอสที่ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันใช้ ulti ได้เรื่อยๆ แล้วก็มันได้ทั้งยิงทั้งฟันเนี่ยคือทั้ง shoot ทั้ง slash เนี่ยดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันไม่สนธาตุครับ มันตีแล้วติดธาตุอะไรแบบ ข้อกำหนดของบอสว่าต้องตีติดธาตุอะไรไอ้ตัวนี้ทำได้หมดครับนารุมิอ่ะ นารุมิถือว่าตีได้ทุกธาตุนะครับผมถือว่าเป็นตัวแทนทุกธาตุเลยนะครับถือว่าเป็นตัวขี้โกงตัวหนึ่งเลยเพราะว่า
そこ邪魔です、隊長。
เนี่ย ulti มาอีกแล้วนะครับทั้งรี ulti ได้ ทำของสวมใส่ง่ายนะครับแล้วก็ ดูมันจะแบบมีทั้งยิง มีทั้งยิงมีทั้ง slash นะไม่สนธาตุอีกนะครับคือแบบ ตัวมันขี้โกงอะตัวมันขี้โกงเลยว่าง่ายๆนะครับผม
敵じゃないな。楽しむぞ。
ถือว่าเป็นตัว meta แน่นอนนะครับ
十二一重。
แล้วผมมีมาให้รีวิวให้ทุกคนได้ดูแล้วนะ เนี่ยเห็นได้เลยนะครับจบไวจัดๆนะเดี๋ยวผมเล่นเฟียนต่อให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม
勘弁せえ。戦況を報告します。
เร็วมากตรงนี้ นะครับผม แล้วก็มันจะมีเซตใหม่มาด้วยแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำนะ มันจะมีพวกแบบ patch ใหม่อะ patch ใหม่มันจะมี เซตใหม่มาแล้วก็พวก story ใหม่มาแล้วก็โฮชินไอ้ไม่ใช่มีนะขี่เสือตัวใหม่นะครับ ยังไม่ได้สุ่มแต่คิดว่าอาจจะข้ามนะครับเพราะว่า
敵じゃないな。
จริงๆน้องอาไมก็แปลไว้แล้วด้วยนะครับอย่าลืมไปฝากติดตามน้องอาไมในช่อง
邪魔です、隊長。
TikTok ด้วยนะ อุตส่าห์แปล skill มาให้นะน้องน่ารักมากนะครับตรงนี้ จริงๆ มีเรื่องของมีนะมาแล้วด้วยนะให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับผมแต่นี่ฟันไปก่อนจังหวะนี้ นี่ฮะมีนะน้องเขาแปล skill มาแล้วด้วย
ついてこい。
นะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นนะครับ
傷つけさせない。守り通す。
ถ้าเกิดได้ตัวมา น้องเขาแปลไว้หมดเลยอ่ะโหดมากนะครับ
終わっとる。
ตึม โอเค ulti โฮชินนะครับ
楽しむぞ。
ปาดไป
十二一重。
อ้าวสวัสดีอาไมด้วยครับเอากำลังพูดถึงเลย <laughs> เข้า Discord มาเพิ่มเติมข้อมูลได้นะพี่เพิ่งรีวิวนารูมิเนี่ยกำลังอัดคลิปอยู่
敵じゃないな。そこ邪魔です、隊長。
แต่เสริมข้อมูลได้นะครับพี่ก็พูดตามที่เราแปลไปเนี่ยแหละ
見えたぞ、未来が。
โอเค นี่ฮะอาไมมาในไลฟ์พอดี เดี๋ยวเข้ามาคุยหน่อยว่า ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
分かりきった結果だ。
นี่เห็นปะชนะเรื่อยๆนะครับ สำหรับนารุมิบอกเลยว่าตึง
行儀のいい無能ならいい。
นะครับผมแต่เดี๋ยวให้ดูศักยภาพแบบเต็มๆน่าจะต้องเป็นพวกแบบว่า พวกผ่านหอพวกนี้นะหอพวกนี้ยากมากนะครับแล้วมีทั้งหมด30ด่านด้วยกันนะครับอ่ะไปดูกันว่า ความตึงนี้ จะเป็นอย่างไร
โอ้ย หนูหนูเพิ่งตื่น
สวัสดีครับน้องอาไม <laughs> ได้ยินพี่ไหม อ่ะน้องเหมือนยังไม่เปิดไมค์ โอเค ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวลองจัดทีม
หนูเพิ่งตื่นเลยพี่หนูเพิ่งตื่นมาเมื่อกี้
ฮะ เพิ่งตื่นเหมือนกันตื่นมาอัดคลิปเลยมาไลฟ์เลยอ่ะไอเฟียน20เนี่ย มันต้องมีนารูมิแน่ๆเรามีแยกกันเลยปะ
มัน
จำได้ปะ
แปะห้องบนหรือห้องล่างอันนั้นอีกเรื่องแป๊บนะพี่เดี๋ยวเช็คให้
อ่ะ ได้
หนูตีเฟียสใหม่อยู่เหมือนกัน
อ๋อโอเค เฟียสแม่งรีมาแบบอ่ะเดี๋ยวไปตีไอ้นี่ให้ดูก่อนแล้วกัน มันมีเฟียส limit ใหม่มาอ่ะไล่ถ่ายได้ไปก่อนทีมนี้แหละ
อืมได้ ไม่เหลือร้อยเลยเออ
กวนตีนอยู่นะ เอาเรื่อง ถ้าใครอยากดูเฟียสแบบเต็มๆมาดูในไลฟ์แล้วกันนะครับอันนี้สำหรับคนดูคลิปนะ
ดูกัน
相手をしてやる。
ปาดไป ยังไม่รู้เลยยังไม่มีสล็อตลงเลยน้องอาไมไม่รู้ว่าจะลงคลิปนี้ตอนไหน <laughs> เอาเรื่อง ช่วงนี้เกมเยอะช่วงนี้เล่นเกมเยอะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวอีกไม่นะอีกสักครั้งหนูจะลงทีมของนารุมิใน YouTube แล้วล่ะ
โอเคเยี่ยมเลย
ว่าจะ
ฝากไปติดตามน้องอาไมด้วยนะใน YouTube นะครับ
ここは通さない。
เพราะว่าเดี๋ยว
AMIA
かけて。
กำลังจะเริ่มทำ YouTube ค่ะพี่เพื่อนบอกว่าทำใน TikTok เดี๋ยวมันได้มันคลิปยาวมากไม่ได้อยู่ดี
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเออเดี๋ยวมาทำใน YouTube ด้วยแล้วกัน
YouTube ทำคลิปยาวดีกว่าพวกอธิบายสกิลอ่ะ
อืม
すべてお見通しだ。
ปึ๊บไป โอ้โหนารุมิโคตรเท่เลยว่ะ
そこ邪魔です、隊長。
เฮ้ย
พี่
รู้สึกดีมากเลยที่สุ่มมันได้มันมา
มันตลกมากพี่
ได้อันติกอะ
พี่มันตลกมากอย่างหนึ่งพี่ตรงที่หนูสุ่มทุกอย่างหนูสุ่มตู้นารุมิแต่หนูไม่เคยแต่หนูยังไม่ได้นารุมิเว้ยพี่ล่าสุดหนูได้คิคุรุ ล่าสุดได้คิคุรุร่างเก่า
隊長。
คิคุรุร่างเก่าด้วย
หนูได้คิคุรุไอ้ร่างหมายเลขสอง
เอาคิกอ๋อ
楽しむぞ。
เวรกรรม
十二一重。
หนูสุ่มนารุมิและหนูก็ไม่เคยได้นารุมิหนูได้เรโน่หนูได้เชสเตอร์หนูได้โฮชิดะหนูได้ทุกอย่างแต่หนูไม่ได้นารุมิ
ไอ้เหี้ยโคตรจะหลุดเลท
紅茶でも
อนาถวะ
อนาถจัด
เริ่มคิดแล้วว่านารุมิมันไม่รักหนูหรือว่านารุมิมันโดนปาด
อันนั้นมีใส่ AirPods ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นารุมิใส่ AirPods นะครับเฮ้ยใส่ AirPods ทุกคนเลยนี่หว่าอ๋อมันเป็น
ทุกคนใส่
ทุกคนใส่นี่หว่าว่ะ
มันเป็นมันเป็นหูฟัง
そこ邪魔です、隊長。
เรื่อง
ใส่ทุกคนเดี๋ยวมันจะใส่ทุกคนเอาไว้ฟังงาน
โอเค <laughs> ถ้าใครอยากดูแบบถ่ายเนื้อเรื่องหรือถ่ายเฟียนะมาดูในไลฟ์นะครับดูในไลฟ์ย้อนหลังก็ได้เดี๋ยวทำแหละนะครับผมแต่ตอนอัดคลิปอยู่คือเราจะให้ดูเฉยๆว่านารุมิโคตรโหด
そこ邪魔です、隊長。
นะครับผม นารุมิถือว่า ดูดิเลือ
僕がやる。
ดมันเยอะกว่าเลือดมันเยอะกว่าโฮชินะด้วยนะ เลือดมันเยอะ
นารุมิเบสนารุมิเบสเลือดเบสชีอะไรมันเยอะมากเลยพี่
มันเยอะมากเลยอ่ะก็เลยใช้ฟันแก้วไง น้องอาไมเห็นของพี่ยัง
先陣を切る。
พี่ลี
ยังเลยพี่หนูเพิ่งตื่นหนูยังไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูของเดี๋ยวให้ดูของพี่เพิ่งทำตะกี้เนี่ยตอนต้น
หนูไม่ได้
トリは任せるで。
ไลฟ์ ตอนที่ยังไม่มีคนดูอะ ตอนที่ยังไม่มีคนดูนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวผ่านนี้ให้ดูก่อน ผ่านนี้เสร็จเดี๋ยวให้ดูของก่อนจบคลิปก่อนจบคลิปแล้วก็ใครอยากดู
未来が。
คลิปต่อนะครับไอ้ใครอยากดูต่อว่าเป็นยังไงก็มาดูในไลฟ์ย้อนหลังแล้วก็ใครมีคำถามอะไรฝากคำถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวให้น้องอาไมตอบให้นะ
結果だ。
ได้ค่ะพี่ ไม่ได้ลำบาก
พี่มีผู้ช่วยทุกเกมเลยว่ะตอนนี้
ครับ
戦況を報告します。
ดีใจมาก โอเค
โอ้
พี่จะทำบุญมาดี
見るべきもの。
เกม
เออแต่ไออะมันเหมือนมีนะเหมือนเราได้ตามที่เราบ่นเลยเพราะว่าเคยบ่นเราเคยแพร่มแพร่มบ่นอยู่ว่า
เออ
เออขนาดนี้ให้นารุมิมันฮิวได้หรือไม่ล่ะแล้วก็มีนะก็สร้างโลได้ถึงแม้โลมันจะบางเป็นกระดาษก็ตาม
อ๋อเหรอมีนาสร้างโลได้เหรอ
มีนะสร้างโล่ได้ค่ะโดยบักโกะบักโกะ
เออ
บักโกะไฮโลได้
เออ อ่ะอันนี้ของพี่ ฟันแกวได้ ATK
โอ้
อ่ะ cri rate เพิ่งกดเลยนะเพิ่งกดเลยแต่ดู speed ดู
โอ้สวยมาก
20สีทอง <laughs> โคตรจะเวอร์เออสวยมากสวยมาก
สวยมากอะพี่
อันนี้ต้องเอา cri rate อยู่แล้วเพราะว่าเซตนี้มันเป็น cri damage เนาะแล้วก็ base stat ตอนนี้คือ cri rate มาที่51เออ cri damage ก็จะไปเพิ่มจากชุด
ห้าสิบมัน มีอยู่ใน passive มันมีอยู่ใน passive อีกนั่น20
มันมีอยู่ใน passive อีกใช่บวก20ใช่ปะ
yes
เออเนี่ยแหละ พี่ก็เลยว่าเอ้ยโอเคเลยเซตนี้เล่นยาวนะครับ
ถูก
เพิ่งฟาร์มมา โอเค อ่ะนารูมิเกนประมาณนี้ละกัน ถ้าใครอยากดูต่อก็มาดูในไลฟ์นะครับสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย เกนนารูมิชุดเนตรแห่งอนาคตต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ